วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินและสนับสนุนกิจการของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ สามสิบ รวมทั้งพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ สิบสามและพิจารณาการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อโลกที่ปรารถนาขับเคลื่อนสู่สังคมแห่งสุขภาวะเป็นธรรมและยั่งยืนระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สำหรับมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลจัดตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่พระกิตติคุณสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและมอบรางวัลแก่บุคคลหรือองค์กรที่ปฏิบัติงานวิจัยดีเด่นทางด้านการแพทย์อันก่อให้เกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติรวมถึงมอบรางวัลแก่บุคคลหรือองค์กรที่ปฏิบัติงานดีเด่นทางด้านการสาธารณสุขเป็นประโยชน์แก่สุขภาพอนามัยของมนุษยชาติ นอกจากนี้ยังเป็นองค์กรการกุศลที่ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์หรือร่วมกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใดโดยในแต่ละปีจะมีการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับรางวัลยื่นต่อเลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีจากนั้นจะมีการประกาศผลการตัดสินในปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีและกำหนดพิธีพระราชทานรางวัลในเดือนมกราคมของปีถัดไป